โอเค สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม วันนี้ก็เจอกับผมช่อง NiNick ล็อกเชสเตอร์ ที เอช นะครับ ตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในช่วงรีวิวมังงะนะครับผมนะซึ่งก็จะเป็นช่วงใหม่นะครับอาจจะเรียกว่าช่วงใหม่ดีไหม นะผมแล้วคือปกติเนี่ยผมจะใช้ชื่อว่าคลิปแกะนะครับผมแกะมังงะแกะโนเวลนู่นนี่นั่นนะครับผม แต่ว่ารีวิวเนี่ยผมตั้งใจว่าจะทำแยกออกมาเพราะก็เพราะว่าเอออยากจะแบ่งครับผมพวกคลิปแกะเนี่ยผมตั้งใจว่าแบบจะเป็นแบบพวกรีวิวแบบเรื่องใหม่ๆเรื่องนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเรื่องไหนเนี่ยที่มันออกมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยผมจะใช้คำว่ารีวิวแทนนะครับผมนะ เหมือนแบบว่าย้อนทำย้อนหลังในพวกนั้นนะครับผมซึ่งเรื่องที่ผมจะมารีวิวนะครับผมก็ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผม และก็เล่มที่สามเนี่ยเพิ่งจะออกมานะครับผมนะเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับผมแล้วผมก็ขี่รถแจ้นไปซื้อมาอ่านนะครับผมนะนั่นก็คือเรื่องนี้ครับผม นะ นี่นะครับผม เสียงหัวใจของฉันมีแค่เธอนั้นที่รู้นะครับผมนะซึ่งเล่มที่สามก็เพิ่งออกมาอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับผม ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวเออ Slice of Life นะครับผมนะของนักเรียนหญิงสองคนนี้นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอตั้งแป๊บ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมนะในปัจจุบันนะผมเล่มไทยเราก็ออกมาแล้วสามเล่มนะครับผมนะส่วนทางฝั่ง ญี่ปุ่นเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะประมาณหกหรือเจ็ดเล่มเนี่ยแล้วผมนะอยู่ราวๆนั้นนั่นแหละครับผมนะผมก็ไม่ได้เช็คนานแล้วนะครับว่ามันออกมาแล้วกี่เล่มนะครับอ่ะงั้นเรามาดูตัวรูปเล่มสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะผมเดี๋ยวผมเอาของเล่มสามแล้วกันพอดีเล่มหนึ่งเนี่ยผมห่อปกไปแล้วนะผมเลยไม่สามารถแกะดูปกในของมันได้นะครับผม นะเนี่ยผมเนี่ยข้างในของมันเนี่ยก็จะมีเป็นเหมือนตอนเล็กๆสั้นๆนะผมนะ แถมมาให้อ่านนะผมช่วงหน้าแรกนะครับผมและ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแนะนำตัวละครนะผมที่จะเพิ่มเติมเข้ามาในแต่ละเล่มนะครับผมว่าแบบเกิดวันไหนกรุ๊ปเลือดอะไรส่วนสูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไรพวกนี้นะครับอ่ะทีนี้เราดูของเล่มสองบ้างนะครับผมเล่มสอง ก็จะเหมือนกันเลยนะครับผมนะปกข้างในก็จะมีตอนสั้นนะผมเนี่ยตอนสั้นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ มีแบบว่า อ่าพูดถึงตัวละครนะผมนะ เหมือนกันเลยนะครับผม นะซึ่ง เรื่องนี้ราคาก็อยู่ที่หนึ่งร้อย สามสิบห้าบาทนะผมต่อเล่มนะครับนะ อ่ะทีนี้นะครับผมเราก็มาพูดถึงตัวเรื่องบ้างนะครับผม โดยตัวเรื่องนะครับผมก็จะเน้นโฟกัสไปที่สองตัวละครนี้นะครับผมนั่นก็คือตัวของ โคโคซากิคิคุโนะนะครับผมแล้วก็ตัวของ มาชิโร่ โอโตะนะครับผม โดยตัวเรื่องเนี่ยก็จะเริ่มมาที่ ตัวของ มาชิโร่นะครับผมนะได้เข้ามาเรียนใหม่ที่นี่นะครับผม แต่ว่าตัวเธอเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกล่องเสียงนะผมเลยทำให้ตัวเธอนั้นเนี่ยไม่สามารถพูดได้นะผมเวลาเธอสื่อสารเนี่ยเธอจะใช้สองภาษาหลักๆนะผมนั่นคือภาษามือนะครับผมแล้วก็ภาษาเขียนอย่างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งในวันแรกที่เธอมาเรียนเนี่ยนะผมก็มีเพื่อนในห้องเนี่ยเข้ามาคุยกับเธอมากมายนะผมแต่ว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ยเพื่อนๆเหล่านี้เนี่ยเริ่มถอยห่างออกจากเธอนะผมด้วยความที่ตัวเธอนั้นเนี่ยไม่สามารถสื่อสารอะไรได้สะดวกแบบคนอื่นเขานะครับผมเลยทำให้ตัวเธอนั้นเกิดความเศร้าใจนะผมนะก็ ก็แบบผิดที่ฉันเองนะผมที่แบบว่าพูดอะไรไม่ได้นะครับแต่ก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับผมได้เข้ามาคุยกับเธอนะครับผมซึ่งนั่นก็คือตัวของโคโคซากินั่นเองนะครับผมนะซึ่งตัวเธอนั้นเนี่ย ก็ได้เข้ามาพูดคุยกับตัวของมาชิโร่อะไรต่างๆนานานะครับผม ซึ่งตัวของมาชิโร่เนี่ย รู้สึกนะครับผมว่าตัวของโคซากิเนี่ย มีสัมผัสที่หกหรือเปล่านะผมว่าตัวของ เออมาชิโร่เนี่ย เขียนพูดคุยอะไรค่อนข้างสั้นแล้วก็ห้วนๆนะครับผมแต่ว่าตัวของโคโคซากิเนี่ย เข้าใจตัวเธอราวกับราวกับว่าอ่านใจได้เลยนะครับแต่ว่าตัวของโคโคซากิเนี่ยเข้าใจตัวของมาชิโร่เนี่ยราวกับว่าอ่านใจได้เลยอะครับผมนะ แต่ตัวของมาชิโร่นั้นไม่รู้จริงๆแล้วนะผมนั่นก็คือตัวของโคโคซากิเนี่ยสามารถอ่านใจได้จริงๆนะผมเลยทำให้ เข้าใจทุกอย่างนะผมที่มาชิโร่เนี่ยต้องการจะสื่อนะผมนะตัวมาชิโร่เนี่ยเขียนสั้นๆนะผมแต่ว่าโคโคซากิเนี่ยเข้าใจแทบจะทุกอย่างนะผมเพราะเธอนั้นสามารถอ่านใจได้นั่นเองนะครับผม และนี่นะผมก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะผมความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะครับ โดยตัวเนื้อหาของเล่มที่หนึ่งนะผมก็จะช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเน้นไปที่ความสัมพันธ์ของสองตัวละครนี้ก่อนนะครับผมนะมันก็จะพยายามเล่าว่าเฮ้ยในอดีตของคน ของตัวของมาชิโร่เนี่ยไปเจออะไรมาบ้างนะผมเลยทำให้ตัวเธอนั้นมีปมอะไรนู่นนั่นนะผมส่วนตัวของโกโคซากิก็จะมีเหมือนกันนะครับผมว่าทำไมตัวเธอเนี่ยถึงไม่ค่อยคบกับใครเลยอะไรพวกนี้นะผมแต่ว่ามาเปิดใจ คบเป็นเพื่อนกับตัวของมาชิโร่นะครับผมนะซึ่งช่วงแรกก็จะเน้นไปทางตรงนั้นนะครับผม พอเริ่มช่วงหลังมาเนี่ยก็จะเริ่มมีตัวละครอื่นแทรกเข้ามาแล้วนะครับผมนะซึ่งตัวละครเหล่านั้นนะผมก็จะเป็นคนที่มาชิโร่เนี่ยอยากจะเป็นเพื่อนด้วยอยากจะพูดคุยอะไรด้วยพวกนี้นะครับผม และช่วงท้ายสุดเนี่ยก็จะเป็นช่วงไปทัศนศึกษานะผมนะก็จะเป็นช่วงที่ตัวของมาชิโร่เนี่ยใกล้ชิดกับเพื่อนคนอื่นมากขึ้นนะผมรวมทั้งของเอ่อโคโคซากิด้วยนะครับ นะนั่นก็จะเป็นเนื้อหาหลักๆของช่วงเล่มที่หนึ่งนะครับผมส่วนตัวเนื้อหาของเล่มที่สองนะครับผมมันก็จะเน้นเล่าไปที่ช่วงปิดเทอมฤดูร้อนนะผมของทั้งคู่นะผมนะ ได้ไปเที่ยวกันได้พูดคุยอะไรกันมากขึ้นนะผมแล้วก็ไปงานเทศกาลฤดูร้อนด้วยนะผม แต่ว่าตัวของมาชิโร่เนี่ยได้ตั้งเป้าหมาย หนึ่งขึ้นมานะผมนั่นก็คืออยากจะสนิทกับโคโคซากิมากขึ้นนะผมถึงขั้นที่แบบว่าเรียกชื่อเล่นได้อะไรพวกนี้นะผมซึ่งตัวของมาชิโร่นั้นจะทำสำเร็จหรือเปล่านะผมก็ไปตามอ่านกันเอานะผมสำหรับเล่มที่สองนะครับ อ่ะทีนี้มาถึงเล่มที่สามนะครับผมที่เพิ่งออกมาใหม่เลยนะครับผมเล่มที่สามเนี่ยผมก็จะเป็นเนื้อหาตอนช่วงที่เปิดเทอมนะครับผมซึ่งตัวของมาชิโร่เนี่ยได้ตั้งเป้าหมายนะครับผมว่าอยากจะมีเพื่อนเพิ่มมากขึ้นนะครับผมนะแล้วก็ประจวบเหมาะตอนช่วงที่มันเป็นงานกีฬาสีนะครับผมไม่ใช่สิงานกีฬาโรงเรียนนะผมกีฬาสีเฉยนะครับครับผมเป็นช่วงงานกีฬาโรงเรียนพอดีนะครับผมเลยทำให้ตัวของมาชิโร่นะผมต้องการที่จะลงกีฬาเพื่อที่จะสนิทกับเพื่อนๆในห้องมากขึ้นนะครับผมโดยโดยก็จะมีโคโคซากิเนี่ยมาเป็นเพื่อนร่วมกับเธอนะครับผมซึ่งตัวเธอนั้นเนี่ยได้ไปลงแข่งนะผมขี่ม้าทำสงครามนะผมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีเพื่อนชวนลงนะผมเลยทำให้ตัวของโคซากิกับมาชิโร่เนี่ยลงด้วยนะครับผมนะซึ่งก็เป็นตัวละครใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามาในเล่มนี้นะครับผมความสัมพันธ์ของพวกเธอกับเพื่อนใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมและก็การแข่งขันการขี่ม้าทำสงครามเนี่ยเธอจะชนะหรือแพ้นะครับผมแล้วก็ไปตามอ่านกันเอานะผมสำหรับเล่มที่สามอ่ะทีนี้มาพูดถึงความรู้สึกนะผมของผมหลังจากที่ได้อ่านเรื่องนี้นะผมทั้งสามเล่มแล้วนะครับผม โดยรวมนะผมเรื่องนี้มันก็จะเป็นเรื่องราวของหญิงสาวนะผมที่อยากจะมีเพื่อนนะครับผม ซึ่งอ่านไปแล้วเนี่ยบอกเลยว่าโคตรฟีลกู๊ดนะผมเรื่องนี้เนี่ยอ่านแล้วเราแบบเพลินอะคือตัวเรื่องเนี่ย ผมอ่านมาทั้งสามเล่มแล้วนะรู้สึกว่ามันไม่มีช่วงไหนที่มัน drop อะเออก็คือมันความสนุกของมันแบบมันเรื่อยๆครับผมอ่านแล้วมันรู้สึกดีอะครับ แล้วก็ไม่มีช่วงไหนที่มันรู้สึกว่ามัน peak มากครับผมนะคือเรื่องแบบมันไปแบบกลางๆไปเรื่อยๆนะครับผมตลอดที่แบบว่าคอยซึมซับความสัมพันธ์นะผมมิตรภาพนะผมของตัวละครเหล่านี้นะครับผมที่จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกสนุกไปตลอดทั้งเรื่องนะครับผมส่วนใครที่คิดว่าเอ้ยเรื่องนี้มันจะวายแบบผู้หญิงรักกันแบบเป็นคนรักกันไหมอะไรพวกนี้นะผมผม ผมบอกเลยนะผมว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นนะผมมันเป็นแบบความรักแบบเพื่อนนะครับผมแบบเพื่อนผู้หญิง มิตรภาพรักกันอะไรพวกนั้นนะผมรักแบบเพื่อนกันนะเออนะผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่แบบไม่เสพแนววายเนี่ยก็อ่านได้นะผมเรื่องนี้นะผมมันอ่านแล้วมันฟีลกู๊ดมันสนุกจริงนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็หวังว่านะผมมันจะรักษาโทนเรื่องความสนุกของมันเอาไว้อย่างนี้คงเส้นคงวาไปได้จนจบนะครับผมนะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะจบตอนไหนนะครับผมนะก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการรีวิวนะครับผมนะ ผมก็จะพยายามทำให้แบบมันรวบรัดที่สุดนะครับผมนะเพราะว่าส่วนมากเนี่ยคนน่าจะแบบไม่ได้อยากมานั่งดูรีวิวยาวๆนะผมผมพยายามทำให้มันรวบรัดมากที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับครั้งนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่ในวิดีโอตัวต่อไปนะครับผม ลาไปก่อนสวัสดีครับ